เอา เอา พี่น้อง เอา เอา พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ถืก ถืกครับผม ถืก บาดนี้ถืก เออ เออ เอา ตัก โอ้ย พี่น้อง มันกระโดดมาหันยกบ่ทันซื่อๆ นะนี่ ลงไหม ลงไหม รอครับผม รอพี่น้อง รอ ได้ครับผม ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว เบิ่งเอาเต้นดงเด้งดงเด้ง โอ้ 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 เอาลงไป ลุ้นต่อครับผม ลุ้นต่อ ห่วย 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 คือเป็นตา เป็นตาแท้ เป็นตาแท้ครับผม พี่น้อง เออ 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 ได้แล้วครับผม เอา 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 ตีลง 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 ตัก ตัก <laughs> มาเป็นฝูงครับผม ปลาขาวครับผม โอ้ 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 งวดนี้ไคแน่ครับผม เออ ฝุ่นยังออกบ่ทันได้นั่นอยู่ มันไหน มันมาอีกแล้วนี่ลุง นี่มันปดแปดปดแปดอีกแล้ว เร็ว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  <laughs> พี่น้อง ปลามันมาปอดแปดปอดแปดอีกแล้วครับผม ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมถ่ายตะลอนตะลอนครับตะไนห้วยราชครับผมพี่น้อง ครับผม น้ำไหลใส่ตรงเอาปลาแล้วครับผมพี่น้อง นี่ เดือนเมษามื้อนี้วันที่6เองครับผม ธรรมดามงนี่ ที่เคยมาถ่ายอ่ะ ต้องเป็นเดือน กันยา ตุลา น้ำมาครับผม จังที่ได้ใส่ปลากระโดดอยู่นี่แต่อันนี้ เดือนเมษาครับผมพี่น้องปี565เดือนเมษาได้ใส่ปลากระโดดแล้ว น้ำมาไหลแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับว่า ปลามันถือบ่กระโดดบ่เดือนเมษาครับผมธรรมดาปลาที่มากระโดดน้ำสิมานี่ กันยาตุลาครับผมแต่ปีนี้แปลก แปลกว่าพ่อตอนนี้หนาวครับผม อากาศหนาว อากาศเย็นพี่น้อง ไปติดตามครับผมว่าเดือนเมษาปลามันมากระโดดบ่ ไปน้อง จัดมาพี่น้องมาพาพี่น้องไปเบิ้งเลยครับผมว่าปลามันกระโดดบ่ มาเบิ้งครับผม มาเบิ้งว่าเดือนเมษานี่ปลามันกระโดดบ่ครับผม โอ้ พี่น้องครับผม มีครับผมมีปลามากระโดดเบิ่งเอา เดือนเมษาครับผมพี่น้องเบิ่งเอานี่ ปลากระโดดครับผมเดือนเมษามีปลามากระโดดเฉย เฮ้ย เจ้าของเพิ่นไปใส่รอเดี๋ยวจะให้เพิ่นเจ้าของเดี๋ยวรอเจ้าของเพิ่นมาตักครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับผมนี่ ปลากระโดด โอ้โอ้โอ้ เดือนเมษาปลามากระโดดเฉยครับผม ขอให้น้ำมาครับผม ปลามากระโดดเลยนี่ ย่าสุดยอดแล้วครับผมพี่น้อง ทั้งพี่ถือว่าทั้งพี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งท่านนี้ครับท่านนี้ก็ถือครับผม นี่ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอานี่ ปลามากระโดด ปลาได้น้ำไหมครับผมปลามันได้น้ำไหมครับ ปีนี้กินตั้งหัวปีเลยครับผม ธรรมดานี่ เดือนตุลาเดือนกันยาครับผมจังจีได้มาเฮ็ดใจอยู่หม่องนี้ ปีนี้น้ำมาไว้ครับผม โอ้ แต่ว่าแปลกนะครับธรรมดาน้ำบ่มาเด้อครับผม เมษานี่น้ำบ่มาเด้อเมษา แต่ปีนี้โอ้ ต้องยอมรับว่าน้ำมาไวอีหลีครับ นี่ป่ามากระโดดเลยครับผมนี่ โอ้ กินตั้งหัวปีเลยขนาดเลยครับมองป่ากระโดดนี่พี่น้อง นี่ครับผมเบิ่งเอา โอ้ เดี๋ยวรอเพิ่นมาตักครับ ทางบุญมีสะดุ้งมายก ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำสะดุ้ง ว่าเพิ่นได้บ่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวยังกลับมาตอนเพิ่นมาตักเนาะ นี่ เจ้าของเพิ่น มาไปโอ้มาแล้วครับผมเจ้าของเพิ่นมาแล้ว ของเพิ่นมาแล้วครับผมเจ้าของเพิ่นมาแล้ว มาอยากเห็นตักครับผมพี่น้องมาทันทีเลยครับ ว่าถ่ายเพิ่นมาตักให้เบิ่งเพิ่นมาทันทีเลย นี่กำลังมาครับ เดี๋ยวจะถามว่ามื้อคืนนี่ได้บ่ เพิ่นใส่ได้ มื้อคืนนี่ได้บ่ครับผมมื้อคืนนี่เพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นคืนล่ะเพราะว่าดังไฟห้อยดังไฟอยู่ ห้อยดังไฟสอดแจ้งอยู่ครับผมพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นอยู่เพิ่นคืนครับผมพี่น้องโอ้ เบิ่งเอาครับผมนี่ โอ้ปีนี้กินตั้งหัวปีเลยปีนี้ปลากระโดดพี่น้องเอ้ย <laughs> กินตั้งหัวปีเลยครับผม แล้วเจ้าของเพิ่นมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนี่ตักครับบาทนี่พี่น้อง ตัก ตักเป็นง่ายๆเลยบาทนี่คือเก่าครับ แนวตักเฮ็ดแบบมาตรฐานกว่าเก่าอีก ตักครับผม ไปแล้วไปแล้ว โอ้ระวังลมระวังลม นี่ครับ แนวตักเพิ่นครับผมโอ้ยนี่ ตัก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  ตักเอาง่ายๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ โอ้ได้เป็นกิโลพี่น้องได้เป็นกิโลครับผม ได้เป็นกิโลครับนี่ ได้เป็นกิโลครับได้เป็นกิโล เดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้ง เอ้ยงามๆครับผม พี่น้องเห็นพี่น้องเบิ้งสดๆเลยครับผมนี่ โอ้ปลาขาวงามๆครับ นี่ ยะ เจ้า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 พี่น้องกินตั้งหัวปีแล้วปีนี้เนาะ ธรรมดานี่เดือนเมษานี่บ่ได้กินง่ายหรอกครับผมแห้งบ่มันหยังแต่ปีนี้ เอาแต่เดือนเมษาเลยครับผมพี่น้อง โอ้ยงามๆครับผม เทลงไป น้ำแข็งเตรียมพร้อมอย่างดีครับจังน้อยลูกค้าก็มา ถามมาจอดอยู่นี่แหละ <laughs> นี่งามๆครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปติดตามทั้งสะดุ้งเด้อ ไปลุ้นน้ำสะดุ้งครับผมบ้านนี้ มาพี่น้องมา ลุ้นน้ำสะดุ้งครับผม มาพี่น้องมาติดตามทั้งสะดุ้งครับผม ย่างได้บ่นี่ตกสลังงานเขาเลยครับ มาติดตามทั้งสะดุ้งครับผม อย่าหักเด้อ <laughs> งานเขาเลยแต่หัก นี่ พ่อใหญ่สะดุ้งครับผมอย่าหักเด้ออย่าหักเด้อ เอายกครับผมมาฮอดแล้วก็ยกโชว์ ถืออยู่ 2-3 ตัวครับ เอาไปก้อนเอาไปก้อนรอครับผม รอมันมาครับ เอาพี่น้องเอาพี่น้องพี่น้องโอ้ยโอ้ยถือกครับผมถือกบานนี่ถือก เออ เอาตัก โอ้ยพี่น้องมันกระโดดมาหันยกมาท่านซื้อๆนะนี่ ลงไหมลงไหม รอครับผมรอพี่น้องรอ เอายก ยก พ่อได้ตักอยู่พ่อได้ตักอยู่ ผมลืมบอกไปครับผม นี่ก็คือเซียนสะดุ้งครับ เซียนสะดุ้ง พ่อใหญ่เนื้อย่างครับผม <laughs> บ้านดาน ลงป่าใส่พ่อกันมองนั่น <laughs> ได้ครับผมได้อีกแล้วได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วเบิ้งเอาเต้นดงแดงดงแดงโอ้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  เอาลงไปลุ้นต่อครับผมลุ้นต่อ ขาดเจนวลครับมื้อนั้นเจนวลได้ประมาณ20โลที ปาดพี่น้อง มือผมผ่านมามือแรกน้ำไหลหน่อยๆครับผมบ่ได้ลงไทย ลุงเพิ่นบอกว่าเจนวลได้20โลยามมื้อแลงประมาณ5 โมงแลงครับ ปลามันจะขึ้นแล้วแต่มันจะขึ้นครับผมบางทีขึ้นยามมื้อเช้า3 โมง 9 โมงอันนี้หัวก็7 โมงเนาะ ปาด หมู่บ้านนี่เอาพี่น้องครับผมผมจะพาพี่น้องติดตามครับผมไปเรื่อยๆครับ ยกไปเรื่อยๆเบิ้งไปเรื่อยๆครับผม ยก ยก โอ้ยโอ้ยดีดอยู่ครับผมดีดอยู่ โอ้ยบ่ทันครับผมพี่น้องบ่ทันเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม โดงเด้งโดงเด้งเอาโดงเด้งอยู่ครับผม พอได้ตักพอได้ตักโอ้หลายอยู่เด้อหลายอยู่ครับผม เอาเป็นเศร้าเป็นเศร้าครับผมเป็นเศร้า ลงไปไหมลงไหมกำลังมาอีกกำลังมาอีก รุ่นพี่น้องรุ่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเป็นละลอกละลอกครับผม อืดอืดอืด อืดเนียนอู้ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว เอาตัก ตักครับผมได้อีกแล้ว โอ้บาทละ10บาทละ20ไปเรื่อยๆครับผม บาทละ10บาทละ20พี่น้อง เดือนเมษาครับ หนาวพร้อมครับผม <laughs> ต้นเดือนเมษาน้ำมาได้กินปลา มีลมหนาวให้อีกต่างหาก <laughs> โอ้ แปลกแปลกครับผมแปลก ถืออยู่ครับผมบ่หลาย สี่ห้าตัวสี่ห้าตัวก็ต้องเอา อย่างน้อยไปหาหลายครับผม ห่วยห่วยห่วยเป็นตาเป็นตาแท้เป็นตานะครับผม พี่น้อง ได้แล้วครับผมเอา ตีลงตีลงตีลงตัก ตัก <laughs> มาเป็นฝูงครับผมปลาขาวครับผม โอ้โอ้โอ้งวดนี้แค่แน่ครับผม ปุ่นยังออกบ่ฮะนี่นั่นอยู่ มันไหนมันมาอีกแล้วนี่ลุง นี่มันปดแปดปดแปดอีกแล้ว เร็ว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  <laughs> พี่น้องป่ามันมาปอดแปดปอดแปดอีกแล้วครับผม ว่าจังใดว่าจังใดว่าจังใดพ่อได้พ่อได้ ตักไปเรื่อยครับผมตักไปเรื่อย เจนวนบ่รู้ครับเจนวนรู้นี่มาแล้วนะครับนี่ ปิดร้านอาหารตามสั่งเลยนะกับเจนวนรู้ครับผม แต่ว่ามือนั้นเพิ่นก็ได้ไปแล้วครับ20 โลครับผม มาไปมาไปอุ้ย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 พี่น้องสงสัยสงสัย สงสัยมากครับผมอุ้ยบ่ทันบ่ทัน บ่ทันครับผมมันมาอีหลีบ่งัน เห็นกระโดดครับผม ยกบ่ทัน เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมครับผม เบิ่งลมครับ เบิ่งลมหนาวเดือน 5ครับผม <laughs> ลมหนาวเดือน 5เดือนเมษาครับเดือน 4ไหมล่ะ เดือน 4เดือน 5แล้วครับผมตอนนี้เมษาครับเบิ่งเอา <laughs> หนาวเดือนเมษาครับผม ลมหนาว <laughs> เอา คือแต่ว่าเขาเป็นเดือน 11 12เนาะนี่ยกนี่เนาะ มายกไอ้ปลานี่ถือแต่ว่าเป็นเดือน 11 12ครับมีลมหนาวคือขนาด แม่นบ่ลุง <laughs> คือบรรยากาศเดือน 12เลยครับผมเดือน 11 12อ่ะ มันหนาวเด้ <laughs> อุ้ยปลายังถึกพี่น้องพี่น้องครับผม เอาแม่เอาแม่ปลายังไง <laughs> พี่ปลายังถึกเนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย ปลายัง ปลาสูตรได้ปลาสูตรครับผม <laughs> โอ้พี่น้อง นี่ได้ปลาสูตรครับเอ้ยมันรุดหลอกส่วนนั่น
มันถือทางใต้
มันถือข้างนอกดีนะ <laughs> พี่น้อง เอาโยนเขาโยนเขาจับไปจับไป โอ้ย
มาทางใต้นั้นปีนคืน
เมื่อกี้นี่ <laughs> ดีนะมันก่ออยู่เนาะ ว่านี่เด็กตัว ตัวยังสินะเอ้า ว่านบ่ได้มาเล่นน้ำเพิ่นครับผม เอา ตอนไอ้แต่ว่าปลาขาวปลาขาวหน่อยเนาะ นี่ครับ ปลาสูตรครับผมตัวใหญ่ๆลาบสุดยอดเลย <laughs> เอาขังไว้ที่ตายครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าพ่อใหญ่เฮาลุงเฮาได้หลายปานใดแล้วครับผม นี่ เบิ่งเอาครับบุ้ยพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับ เบิ่งเอาครับผมบุ้ยเพียงไหนครับ
3-4 โลบักหัก
ได้4 โลเราไปซ้ำนี่ ได้4 โลเนาะโอ้พี่น้องครับผม มันหมานครับมันหมาน หมานตาเศร้าเลยมือนี่ ได้ปลาสูตรตัวหนึ่ง ปลาสูตรก็ได้ครับผมเอา เดี๋ยวรุ่นต่อมึงดูสิเป็นยังไงครับพี่น้อง รุ่นต่อรุ่นต่อ อืด <laughs> ผมมาอยู่ไกลมิดจัดเลย <laughs> พี่น้องครับผม หันมาทางมีเจนวนมาพอดีครับ นี่ขายของอยู่ด้วยนี่ ใจสิขาดครับผมต้องมาเบิงเพิ่นว่า มาเบิงลุง เดี๋ยวเฮากลับมาติดตามอีหยัง อุ้ยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ปลาสูตรกระโดดครับผม นี่ปลาสูตรครับผม เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ นี่ตัวบักใหญ่เลย ของเพิ่นไปกินข้าวอยู่ครับ เมื่อกี้เห็นตักสองเทีย สามเทียไปเลยว่าจะมาเบิ่งน้ำอยู่เบิ่งว่าท่านครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม หิวข้าวครับ ไปหากินข้าวก่อนครับผมเดี๋ยวจะมาติดตาม ลุงใหม่ประมาณตอนนี้ประมาณ2 โมงเพิ่นบอกว่าประมาณ 3-4 โมง เมื่อวานนี้ได้ปลาครับ เดี๋ยวสิมาติดตามใหม่ครับไปกินข้าวแห้งก่อนครับผมพี่น้อง ติดตามครับผมถ่ายตะลอนตะลอนครับผมตะนายห้วยราชครับผมสวัสดีครับผมพ้อกันไหมครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผมมาพี่น้องมา นี่เพิ่งก็ตักไปแล้วสองเทียสามไอ้ตักเอาเข้าบ้านไปแล้วครับ มาถ่ายเพิ่นมาท่านคาดอยู่แตะน้ำไป พ่อใหญ่ สะดุ้งเฮาครับผม